พี่ช่างจะให้ดูสาเหตุของการเกิดผื่นแดงนะครับ มันเป็นเพราะน้องมีนี่ฮะ เห็นไหม ตัวออกสีเหลืองๆ เห็นไหมครับ มันเคลื่อนที่ได้ด้วยนะฮะ อันนี้บางคนก็บอกว่ามันเป็นเหา เห็นไหมครับพี่ช่างจะพยายามชัดที่สุด นี่เห็นไหมมันกำลังเคลื่อนที่อยู่ นั่นแหละครับ มันเป็นพวกเหานะครับ ที่อยู่บนตัวแมว เดี๋ยวพี่ช่างจะอาบน้ำแล้วก็แช่ด้วยแชมพูสูตรสมุนไพรผสมกับน้ำยากำจัดเห็บหมัดนะครับ เพื่อที่จะกำจัดเอาเห็บหมัดไรเหาที่อยู่บนตัวแมวนะครับ น้องไข่ต้มในเต็มหมดเลยนะ ออกจากตัวน้องนะครับ มันจะได้ไม่เกิดอาการคันและไม่เกิดเป็นโรคผิวหนังนะนี่กระจายอยู่ ทั้งแผลแล้วก็มีทั้งเหานะครับ อยู่เต็มไปหมดเลยนะ น้องไข่ต้มนะครับพี่ช่างกำลังอาบน้ำให้น้องนะ น้องจะมีความดุนะ แล้วก็มีพวกเหาแมวนะครับ มันจะเป็นตัวเล็กๆคล้ายๆหมัดนะ แต่ว่าเล็กกว่าหมัดอีกนะครับ เต็มตัวน้องไปหมดเลยนะมันทำให้เกิดเป็นผื่นแดงนะครับ เต็มตัวน้องเลยนะ ผื่นแดงผื่นคันแล้วก็แผลผิวหนังนะครับช่างต้องระมัดระวังนะ เพราะว่าน้องค่อนข้างดุนะครับ นี่นะฮะด้านนี้ก็เยอะเลย ถ้าเปิดแฟลชได้ลองถ่ายด้านข้างลำตัวให้หน่อยนะนั่นนะฮะพี่ช่างกำลังแช่ด้วยแชมพูสูตรสมุนไพรเพื่อที่จะลดอาการคันนะครับ แล้วก็กำจัดพวกเหาพวกหมัดนะครับ ที่อยู่บนตัวน้องออกให้หมดนะ จะได้หายนะครับอันนี้ต้องทำประจำประมาณสัก2 สัปดาห์ครั้งนะครับ เดี๋ยว 2 สัปดาห์ครั้งเดี๋ยวเราจะพาน้องมาอาบน้ำแช่น้ำยานะครับ
น้องลอย
ต้องระวังต้องระวัง
ตัวแผลแดงๆคือเกิดจากที่โดนตัวเหากัดนะคะ มันจะ เพราะว่าพวกเหานี้เวลาเขากัดแล้วมันจะเหมือนเป็นสร้างรังอ่ะ แล้วก็วางไข่ไว้ใต้ผิวหนัง พอไข่ปะทุออกมา มันก็จะเป็นแผลแบบนี้นะคะ ที่เป็นแผลแดงๆก็เกิดจากที่พวกเหาเขาจะมีสารป้องกันการแข็งตัวของเลือดเนาะคล้ายๆเห็บหมัดนั่นแหละ มันก็เลยจะเป็นแบบนั้นนะคะ
ใจเย็นๆลูกใจเย็นช่วยหนู จะได้สบายตัว
น้องดุมากนะจริงๆอ่ะจริงๆก่อนหน้านี้ที่ครั้งแรกที่มาหาเราอ่ะจะดุกว่านี้เยอะเลย
ดุกว่านี้
อันนี้คือลดลงไปแบบเกือบครึ่งอ่ะเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้คือแบบเนี่ยจับแบบเมื่อกี้คือไม่ได้เลยน้องกัดทันทีทั้งกัดทั้งตบนะคะ อันนี้คือเหมือนน้องยอมและด้วยอยากให้ช่วยด้วยแหละ
เดี๋ยวใช้แปรงนิ่มนะไม่ต้องกลัวว่าน้องจะเจ็บนะครับ
<laughs> แล้วจะเป็นแปรงนิ่มคล้ายๆแปรงขัดตัวคนนะคะเป็นตัวขนแปรงจะเป็นเหมือนหวีที่ใช้หวีผมเด็กแรกเกิดนึกออกไหมมัน
ตัวขนนั้นนิ่ม ใจเย็นๆ ไข่ต้ม <laughs> อย่าวิ่งใส่กันอย่างเดียว จะพากลับบ้านแล้ว นี่ตัดขนเสร็จสบายตัวแล้ว จำกันไม่ได้เหรอครับ เออมีแรงขึ้นมาทันทีแล้วไข่ต้ม ใจเย็นๆใจเย็นๆมาทางนี้มา มาทางนี้มามาทางนี้แล้ว มาทางนี้แล้วเออ ใจเย็นๆเดี๋ยวพากลับบ้านแล้ว ตาดูดีขึ้นนะ แต่อีกสักวันสองวันจะมีขี้ตานะครับ สะสมอาจจะต้องช่วยเช็ดนะ หรือว่าเดี๋ยวอีกสักประมาณ 2 สัปดาห์เราจะไปรับมาอาบน้ำนะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เช็ดขี้ตาให้นะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะมีบริการรับส่ง มีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับรายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆนะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ ไข่ต้ม เสียงดังเชียวไปกลับบ้าน